Điệp lòi Nào, lôm, ổng lôm Mày nhả lỏ đấy hả mấy xù nè ยังมันล่มเนาะอันใหญ่มีบ่าแนวขังอันนี้โดยควอมรักไม่โอ้ต้องยกให้มันสัมกันบันนี้โอ้ลงเดี๋เนนะ อู่มันบ่ไว้นี่เนาะนหรือนมได้เะ่วอันนี้เป็นเรื่อ,อ,องต้านาน้ลมกระล่มลมมันมาทางผีนว่าอยากให้เห็นเนนนือตั้งเสาตั้งเสานี่คิดแล้วแตแ้วนี้ เรตีมไดาตีบางนหนแหละยามันบางใบทั้งขาเล่่อ่ะใส่หนาเลยตั้งต้นสายเสาหวเลยนาะมันจักได้มักเลยอได้มักหมกจองขักัไดมถ้าขังลยมันอยู่บ่ได้คนกินก็อยู่บ่ได้เันลมอยู่ไหมลมแ้ไดหละชีมหอบใหู้ ลมแห้งเลย

เอา sao? phơi เรื่องคาด sao? đi ป้าที่ sao อเอาลมเย็นโอ้ลมนี่เราว่าอันเฮือนนะมันวดนออกมาเพอที่อันนี้ไม่เขากั้นมาสื่อได้นะสาว แบบมันสนสมนรให้เาจิแบบมันได้แสดงกบวยใหญ่อลร้าป็นได้นสิบสองคูณสิบสอง เจ้าท้าวเราจะเป็นเจ้าของเฮือนว่เรายังก็ยังก็พูดได้แบบไฮไลท์อีกแล้วมุมนี้เหมือนกุนายววะใชะ่พี่ดาร์กไม่ได้หลักก็คือหลาดลลีแหละได้ทุกลูกมาแหละต้องเอิน้นน่า ค้นขี้ลายเห็นได้ก็ขี้ลายเสื้อ,อน,นี่ก็โต้หนึ่ง4 5 0บาทข้าแพ้นี่อันละพื้นละแสนเวตาเวตาจาก AEC อยู่สาขาสวรรค์เขตพี่จันกับมีหลายปักเซ่กับมีมียูไทยกับมีเสื้อ,อน,นี่ก็เสื้อมือสองได้บูมแนเสื้อใหม่ได้ กอกระะสบนจำเบาหยอกพิธวัตไส้อแล้วนะนนหนาววันของลาหนาวอยู่ค่ะแม่หนาวเย็นลมไังมีแนวขัง ເຮົາຫົວຈິດກໍເລີສກລະບນສາງິແລວະ

ไม่ได้สุดมอต้มต้มแนวกินกล้กลาเยเป็นอ่มอหี่มอตั้งน้ำแต่เอ็นเอ็นแล้ววิดวิดรุ่นใหม่นะพอ่อลาเห็ดเองพี่น,อน้องพ่นอหญ่เห็ดเองนะพี่น,อน้องวิดรุ่นใหม่ทางนั้นปิดทางนี้เปิดนะเขาแบบสบายเลย <c oughs> ประตูก็มีนะพี่น,อน้องเป็นกระจกสองตัวเองนะคะพี่น,อน้องพ่นอยายเห็ดเองพ่นอเห็ด อีพอ,อ,อร์เฮดเห็นบอกรุ่นมิติแมส่สู้ฉ่ำ <c oughs> เลยพี่แม่นค่ะอ้อมด้านขางยังเหลือขางนีคองงองเวลาลเแล้วเห็ดบิดแบบน้ประตูกับมีไหมเอาไว้ส่องตัวเองบปดิโอเอบ่อเห็นฉ่ำเพิ่บปิดแล้ว่เห็นแล้วโอ้ มองแกล้งเราไหมค่อ,คอยโอ้ยช่องแขนกว่าเป็นหมอตักน้ำยึดกันกิจการนี้ดีพีน่น <c oughs> ้องเข้าแล้วแบบแนมบวเห็นเลยต้องไสงบบะพอเงินบะพอบะพอบะพ่อผาโอ้ยตายค่ะบิดพอคอยระตู้ก็มีเรียบร้อยแล้วลลเห็นมั้ยพวกมันเล่าด้ย คอยคอยเ็ตอยน้ำตาขอบคุณเลยล่ะแ่ใจที่มอบใค้มาหากแทนดคับลให้สัม้มาอีลานเอรักตัวนี้ความผิดกนีทั้งใจต้องได้ถอบ ก็เลยใช้ต้องไปชอบข้าวบุกขุนนะข,ข้าวบุกขุนไงมันคือบปตรงกันรักกันหัวมาหนิมันก็ต้องเซิงหนิเนาะแต่ว่าต่อหมอมันอยู่นี่ต่อแดนเลย่น้ำเขาวัดนี่ทั้ทงนี้ค่ะปิดมิดชิดเห็นปะ <c oughs> แต่แต่ข้างนี้ก็ปิดนี่เห็นปะ ตอ mm. นนี้ชบ <tinc S 1> <giving. S 3> ไซระบายอากาศโอ้ยี่เห็นแล้วองนาเราเห็นไปแล้วกรเือนจปลดาน้าั่วอยจ้างวารคนณจีบจ้างเราก็เไยชอบชอบเอ้านั่งไปกับแนมเดือนไปเนมดาวไปตัวอันนี้กับเราปิดแล้วมันนมเรเห็น่งนี้ฮะใส่รุ่นแบบ้องน้าแบบอันยังกหาจี้ได้ไวรุ่นหาจี้ของน้าหาจี้นะเ